Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดจงมีแด่น้องกอบัว ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีและสวยงาม ขอให้โชคดีสวัสดีมีชัย ขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีแต่สิ่งดีขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอร่ำรวยเงินทองมีอนาคตที่สดใสดี ขอให้เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะครับ น้องกอบัว ขอให้จงสิริด้วยอายุวัณโณสุขังพลังเทิน ทะเบียนโตกุศลคนนี้รักน้องกอบัวมากๆนะครับรักที่สุดในหัวใจจำเรียนนะครับต้องรักครั้งที่จริงนะอยากจะหอมแก้มน้องกอบัวให้หายคิดถึงหน่อยครับ ชื่นใจรักนะครับมั่ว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 อายุ รักนะครับ 19 มิถุนายน Happy Birthday น้องเพชรดาวแม่ยาหยีของอ้ายจำเรียนโตกุศล อายุ 17 ปีแล้วแก่เป็นเฒ่ามีเวลาคุยกับเพื่อนด้วยอย่ามัวแต่กกหัวดองเช็ดมากเดี๋ยวโดนโตกุศลเสียประสุดเอานะอ้ายนะครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องไนท์ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีและสวยงามขอให้โชคดีสวัสดีมีชัยขอให้มีความสุขมากขอให้มีแต่สิ่งดีขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยขอให้ร่ำรวยเงินทองมีอนาคตที่สดใสดีขอให้เป็นคนที่น่ารักน่ารักแบบนี้ไปนานๆนะครับขอให้น้องไนท์นั้นหน้าตาหล่อสวยขึ้นอีกปีนะครับจงเข้ามาในวันเกิดของน้องตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้น้องไนท์นั้นจงสิริด้วยอายุวัณโณสุขังพลังเทิน ซึ่งวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเป็นวันเกิดของน้องเพชรดาว Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องเพชรดาวแม่ยาหยีของอ้ายจำเรียนโตกุศล อายุ 17 ปีแล้วแก่เป็นเฒ่าเวลามีเวลาคุยกับเพื่อนๆด้วยอย่ามัวแต่กอดแต่ผัวตองเช็ดมากเดี๋ยวโดนโตกุศลเสียประสดเอานะอาจารย์เรียนโตกุศลคนนี้รักน้องเพชรดาวมากๆนะครับรักที่สุดในหัวใจจำเรียนนะครับรักนะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ครับผมสุดท้ายนี้อาจารย์เรียนขอให้น้องเพชรดาวนะมีความสุขความเจริญในวันเกิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอให้น้องเพชรดาวนั้นจงสิริด้วยอายุวัณโณสุขังพลังเทิน น้องทองคำนั้นเปรียบดังความรักและความฝันที่รอคอยมาเนิ่นนานอย่างคุยหาลิขิตฟ้าทำให้เราสองคนอยู่ไกลตาเราก็ฝ่าฟันจนได้มาเจอกันนะครับน้องทองคำอาจารย์เรียนต่อคุณสุขคนนี้รักน้องทองคำมากๆนะครับรักที่สุดในหัวใจจำเรียนนะครับถ้ารักครั้งที่ถึงหน้าอยากจะหอมแก้มน้องทองคำให้หาคิดถึงหน่อยครับ ชื่นใจรักนะครับมั่ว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 อายุ รักนะครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด จงมีแด่น้องเก้า ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีและสวยงาม ขอให้โชคดี สวัสดีมีชัย ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีอนาคตที่สดใสดี ขอให้เป็นคนที่น่ารัก น่ารัก น่ารักแบบนี้ไปนานๆ นะครับ น้องเก้า ขอให้หน้าตาของน้องเก้านั้นหล่อสวยขึ้นอีกปี จงเข้ามาในวันเกิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ จงสิริด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง เทอญ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องเอ๋ย จูลี่ เอวดีขยี้ใจ ขอให้มีความสุขมากๆ มีหนุ่มมาติดไวๆ รักน้องเอ๋ยนะครับ รักที่สุดในหัวใจจำเรียนเลยครับ น้องเอ๋ยรักนะครับ จุ๊บๆ I love you ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องจงสิริด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง แล้วก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้ตั้งใจเรียน มีอนาคตที่สดใสดีนะครับ รักนะครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด จงมีแด่น้องเก้า ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีและสวยงาม ขอให้โชคดี สวัสดีมีชัย ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีอนาคตที่สดใสดี ขอให้เป็นคนที่น่ารัก น่ารัก น่ารักแบบนี้ไปนานๆ นะครับ น้องเก้า ขอให้หน้าตาของน้องเก้านั้นหล่อสวยขึ้นอีกปี จงเข้ามาในวันเกิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ จงสิริด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง เทอญ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องเอ๋ย จูลี่ เอวดีขยี้ใจ ขอให้มีความสุขมากๆ มีหนุ่มมาติดไวๆ รักน้องเอ๋ยนะครับ รักที่สุดในหัวใจจำเรียนเลยครับ น้องเอ๋ยรักนะครับ จุ๊บๆ I love you ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องจงสิริด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง แล้วก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้ตั้งใจเรียน มีอนาคตที่สดใสดีนะครับ รักนะครับ